สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูไอเทม 3 ชิ้นที่จะเข้ามาใหม่ค่ะ โดยจะเป็นของ sanrio ค่ะ โดยหน้าตาของทั้ง 3 ชิ้นนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นหัวของ kuromi ค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีโบออกเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ ชิ้นที่ 2 นะคะก็จะเป็นคทาของ kuromi ค่ะ ก็จะเป็นคทาเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกระเป๋า kuromi สีดำแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าของทั้ง 3 ชิ้นนะคะ จะเป็นของตัวการ์ตูนนะคะ ที่ชื่อว่า kuromi หมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อมูลที่แน่นอนนะคะ ว่าของชิ้นไหนนะคะจะเป็นของฟรีนะคะ แต่ยังไงนะคะก็คาดว่าจะมาในเดือนตุลาคมค่ะ เนื่องจาก kuromi นะคะเขาเกิดวันที่ 31 ตุลาคมค่ะ ซึ่งตรงกับวันฮาโลวีนพอดีเลยนะคะ โดย kuromi นะคะเขาอยู่ในการ์ตูนเรื่อง My Melody ค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นข่าวอัปเดตใหม่นะคะสำหรับของที่จะเข้ามาใหม่จำนวน 3 ชิ้นนะคะ ก็หวังว่าจะมีสักชิ้นนะคะที่จะเป็นของฟรีค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าชิ้นไหนเป็นของฟรีเนี่ย เดี๋ยวเราจะรีบมาทำคลิปให้โดยด่วนเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย